สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์รายการที่จะมาให้คำปรึกษาปัญหาพืชกับเกษตรกรนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คำถามก็มาจากเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอค่ะ ถามเข้ามาว่าผลส้มโอเขาอะค่ะ ทั้งผลเล็กและผลใหญ่ค่ะ เป็นรอยจุดด้านๆ บางผลร่วงด้วยนะคะ แต่ว่าต้นส้มโอเนี่ยสมบูรณ์ ลักษณะแบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรคะพี่นก
ลักษณะแบบนี้นะคะเป็นปัญหาของเขาเรียกว่ามวลเขียวส้มเข้าทำลายค่ะ มวลเขียวส้มนะคะจะระบาดในช่วงของเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม ในพื้นที่ปลูกส้มโอนะคะที่ติดกับนาข้าวก็จะมีแมลงลักษณะแบบนี้ค่ะทำลายด้วยมันขึ้นมาจากนาข้าวได้นะคะ มวลเขียวส้มนะคะจะมีวงชีวิต ประมาณ70วัน คือเริ่มตั้งแต่ว่าตัวเมียออกไข่นะคะประมาณ 150-200 ฟองนะคะระยะไข่เนี่ยประมาณ 5-6 วันระยะตัวอ่อนเนี่ยประมาณ 19-28 วันแล้วก็จากตัวอ่อนไปเป็นระยะตัวเต็มวัยนะคะตัวเต็มวัยเนี่ยประมาณ 30-40 วัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันแสดงถึงว่ามวลเขียวส้มเนี่ยมีอายุที่ยาวมากนะคะเพราะฉะนั้นเกษตรกรควรจะมีการป้องกันนะคะเพื่อไม่ให้มันทำลายเนื่องจากว่าทั้งตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยสามารถทำลายส้มได้ทั้งสองวัยเลยค่ะ ลักษณะการทำลายของมันนะคะมันทำลายตั้งแต่ผลเล็กจนกระทั่งถึงผลเก็บผลผลิตนะคะถ้าเป็นลูกเล็กเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเห็นรอยจ้ำด้านๆด้านๆสีเหลืองๆนะคะติดอยู่ที่ผล แล้วก็ถ้าเป็นมากเนี่ยผลนี้จะร่วงนะคะผ่าเข้าไปดูใต้เปลือกเนี่ยจะไม่มีตัวหนอนแล้วก็เปลือกเนี่ยมันตรงจุดนั้นเนี่ยก็จะไม่เน่าไม่เละนะคะจะเป็นรอยด้านอยู่อย่างนั้นแต่ว่ามันมีผลทำให้การพัฒนาของผลเนี่ยเสียหายไป ปัญหาที่เกิดขึ้นมากที่สุดที่เกษตรกรกลัวก็คือผลมันร่วง
มวลเขียวส้มเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับส้มโอมากเลยนะคะพี่นก แนวทางที่เราจะป้องกันหรือว่ากำจัดเนี่ยเรามีแนวทางอย่างไรบ้างคะ
การป้องกันกำจัดนะคะทำได้2ระยะค่ะถ้าหากว่าเป็นส้มที่ยังไม่เก็บผลผลิตขายนะคะเราแนะนำให้ใช้สารแมมมอสฟิปเปอร์หรือไซปอย35พ่น 1-2 ครั้งนะคะระยะเวลาที่พ่นเนี่ย สามารถที่จะพ่นได้ในช่วงของตอนเช้าไปเลยหรือตอนค่ำเนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาที่จะโดนตัวแมลงในช่วงที่เก็บผลผลิตนะคะแนะนำให้ใช้ไฮนิวหรือเทนสตาร์สาเหตุเพราะว่ามีความปลอดภัยสูงและระยะเว้นระยะก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยสั้นเนื่องจากว่าชาวสวนเนี่ยเขาจะเก็บผลผลิตประมาณ 7-10 วันครั้ง
แสดงว่าถ้าเกษตรกรที่ปลูกส้มโอเนี่ยเขาพบมวนเขียวส้มระบาด
ค่ะ
ในระยะที่ส้มโอผลเล็กเนี่ยเขาก็จะใช้สารอีกกลุ่มหนึ่งถ้าระยะพ้นโอส้มโอเนี่ยผลใหญ่ถึงก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยเขาก็จะใช้สารอีกกลุ่มหนึ่งถูกต้องไหมคะพี่นก
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ควรจะเลือกใช้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยต่อผู้บริโภคค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้และแนวทางดีๆกับเรานะคะเกษตรกรท่านไหนนะคะที่พบปัญหาเกี่ยวกับพืชที่ท่านปลูกสามารถส่งคำถามมาทางรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ